นายกฟังคนรวยมาเยอะแล้ววันนี้อยากให้นายกฟังคนจน
นักการเมือง สบตานะคะหนึ่งนักการเมืองสองข้าราชการสามท้องถิ่นท้องที่นักวิชาการภาคประชาชนก็สำคัญที่สุด
ท่านนายกได้เคยคิดไว้หรือไม่ว่าท่านจะพัฒนาจังหวัดเหล่านี้อย่างไร
โครงการที่แม่นยำเนี่ย ถ้าอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจของการดำเนินโครงการที่ผิดพลาดได้ง่าย
รับฟังครับแล้วก็จะนำไปพิจารณาเป็นข้อประกอบการทำเอกสารศึกษาเพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีความกระจ่างในจุดประสงค์ของการทำแลนด์บริดจ์
หนึ่งในนโยบายเรือธงของรัฐบาลเศรษฐาคือโครงการ แลนด์บริดจ์ นะครับแม้ว่าโครงการยังไม่เริ่มแต่นายกเดินสายโรดโชว์ขายให้ต่างชาติชวนให้ต่างชาติมาลงทุนแล้วแต่วันนี้โครงการยังไม่เริ่มเลยคุณประจักษ์มันติดอะไร
อืม ครับที่จริงเรื่องนี้ยังไงยังไงก็ยังคงเป็นเรื่องที่จะต้องถกจะต้องพูดคุย แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวนะครับที่จะมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่นะครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยโครงการแลนด์บริดจ์ณปัจจุบันเป็นพิมพ์เขียวอยู่
อืม
อย่างที่คุณเจษฎาว่านั่นแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่ารัฐบาลของคุณเศรษฐาหยิบยกเป็นเมกะโปรเจกต์
อืม
เป็นโครงการเรือธง
ครับ
ที่ยังไงยังไงเสียเนี่ยก็ต้องทำให้โลกต้องจำพูดง่ายๆนะฮะ
อ่า ครับ
สำหรับโครงการนี้เพราะฉะนั้นเราก็ได้เห็นคุณเศรษฐาเนี่ย
อืม
สวมบทของการเป็นเซลแมน
อืม
ในการที่จะขายโครงการนี้แม้จะยังเป็นพิมพ์เขียวอยู่ก็ตามที
ครับ
ไม่ว่าจะไปที่สหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะไปที่ญี่ปุ่น
ไปที่ไหนก็พูด
หรือล่าสุดก็ที่สวิส ก็ยังพยายามที่จะเสนอขายโครงการนี้อยู่นะครับ
อ่า ครับ
นั่นเท่ากับว่ารัฐบาลนี่ให้น้ำหนักให้ความสำคัญเรื่องนี้
อืม
แม้แต่ล่าสุดเนี่ยไปประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระนอง
ครับ
ไปที่นั่นก็คล้ายๆกับเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญ
อืม
กับพื้นที่พบปะกับทุกฝ่ายแม้แต่ฝ่ายที่คัดค้านอาจจะมายื่นหนังสือไม่เห็นด้วยก็ตามทีนายกก็บอกว่าพร้อมที่จะรับฟังทุกเรื่องราว
ครับ อืม
ในทุกความเห็น
ครับ
นั่นเท่ากับว่านายกกับรัฐบาลให้น้ำหนักกับเรื่องนี้มากนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเรื่องโครงการแลนด์บริดจ์นั้นก็คือในมุมของรัฐบาลอิงอยู่กับข้อมูลของสนข
อืม
ก็คือสำนักนโยบาย และแผนการจราจรหรือว่าขนขนส่ง
ครับ
สนขเนี่ยคือสนขไปศึกษาแล้วว่าโครงการนี้มันคุ้มทุน
อืม
แม้ว่าจะลงทุนเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งหนึ่งล้านล้านบาทก็ตามที
ครับ
อันนี้ข้อมูลที่ฝ่ายรัฐบาลถืออยู่ในมือ
อืม
แต่คราวนี้ข้อมูลผลการศึกษาของสนขนี่มันไปขัดแย้งอย่างชัดเจน
ครับ
กับผลการศึกษาของสภาพัฒน์ที่ไปว่าจ้างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ อืม
ในการศึกษาข้อมูลมันตรงกันข้ามเลยฮะ
ครับ
ของทาง จุฬาเนี่ยผลการศึกษาบอกว่ามันไม่คุ้มทุน
อืม
แม้ว่าจะใช้งบลงทุนเนี่ยต่ำกว่าที่สนขศึกษาด้วยซ้ำไปประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็คือใช้งบประมาณ ห้าจุด ห้าจุดสาม แสนล้านบาท
ครับ
นะฮะขณะที่สนขเนี่ยหนึ่งล้านล้านบาทนะฮะ
อืม
สิ่งที่ทางจุฬาเนี่ย เสนอก็คือว่ามันไม่คุ้มทุน
ครับ
ไปต่อยอดโครงการที่มันมีอยู่อย่างเช่น เอส อี ซี ก็คือโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้จะดีกว่า
อืม ครับ
นอกเหนือจากสภาพัฒน์นอกเหนือจากทางจุฬา
อืม
ที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้แล้ว
ครับ
ก็ยังรวมทั้งนักวิชาการ
ครับ
เอ็น จี โอ ภาคส่วนประชาชนเครือข่ายประชาชนหรือคนที่เคยศึกษาเรื่องราวต่างๆในโครงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ
ครับ
เพราะต้องไม่ลืมว่า เรื่อง ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นตามมาทั้งระบบนิเวศก็ดีทั้งระบบธรรมชาติก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีรวมไปจนกระทั่งถึงการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิต
ครับ
หรือของดีที่มีอยู่ณปัจจุบันในพื้นที่นะ
อืม
มันจะถูกทำลายมันจะหายไปด้วยอย่างเช่นทุเรียนพะโต๊ะเป็นต้น
ครับ อา
หรือการประมงชายฝั่ง
ครับ
ในพื้นที่ใกล้เคียงนั้นอันนั้นมันจะหายไปทันที
อืม
นี่คือข้อมูลจากในส่วนของทางจุฬาและทางสภาพัฒน์
ครับ
ที่พยายามที่จะกระตุกเตือนในส่วนของทางรัฐบาลนะครับ
ที่มองว่ามันไม่คุ้มใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เนี่ยเรื่องของการคัดค้านมีหลายประเด็นมากครับ ทั้งเรื่องของตัวโครงการ ทั้งภาคประชาชน และอีกหนึ่งเรื่องที่คนหยิบยกขึ้นมาตั้งข้อสังเกตก็คือการเปรียบเทียบศักยภาพ ถ้าพูดถึงเรื่องของการบริหารโลจิสติกระหว่างเราก็คือไทย
ครับ
กับเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ที่ของเขานี่ไปไกลแล้ว
นี่นี่คือสิ่งที่มีการพูดถึงกันน้อยมาก
อืม
หรือหยิบยกมานำเสนอข้อมูลอีกด้านหนึ่งเนี่ยน้อยมาก
ครับ
หรือแม้แต่หยิบยกขึ้นมาเป็นกรณีศึกษาก็น้อยมากนะครับ
อืม
คือประเด็นที่ทางฝ่ายรัฐบาลพยายามที่จะบอกว่าเราไม่ได้ไปแย่งสิงคโปร์นะ
ครับ
เราไม่ได้ไปแย่งบรรดาเรือบรรทุกสินค้า
อืม
ที่ใช้ช่องทางช่องแคบมาลากานะครับไปผ่านที่สิงคโปร์
ครับ อา
โดยอ้างว่าตอนนี้ท่าเรือที่สิงคโปร์เนี่ยมันเริ่มคับแคบแล้วแออัดแล้ว
อืม
เราขอสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขอมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ผลดีที่มันตามมาก็คือมันจะร่นระยะทางในการขนส่งสินค้าเนี่ยถ้าไปทางช่องแคบมาลากามันใช้เวลา เก้า วัน
ครับ
ถ้ามาแลนด์บริดจ์ของไทยจะใช้เวลาเพียงแค่ ห้า วัน
อืม
นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ทางฝ่ายไทยเนี่ยถือข้อมูลตรงนี้อยู่
ครับ
แต่ว่าข้อมูลของท่าเรือสิงคโปร์กลายเป็นข้อมูลที่พูดถึงกันน้อยมาก
อืม
นี่ผมเอามาฝากเลยนะครับ
ครับ
เรื่องท่าเรือสิงคโปร์เนี่ยนะฮะ ท่าเรือสิงคโปร์ล่าสุดมีการพัฒนามีการขยายพื้นที่ท่าเรือนะฮะ
อืม
เขาถ้าทำเต็ม steam เนี่ย จะมีอยู่สี่เฟสที่เขาจะทำนะฮะ
ครับ
เฟสสุดท้ายจะสิ้นสุดสมบูรณ์เลย สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ครับ
ครับ
จะทำให้มีพื้นที่ท่าเรือทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สิบสามจุดสาม สิบสามจุดสาม ล้านตารางตารางเมตร
อืม
สิบสามจุดสาม ล้านตารางเมตร
ครับ
นั่นเท่ากับว่าจะเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
อา
สามารถที่จะรองรับตู้ขนส่งสินค้าได้ทั้งหมดเนี่ยหกสิบห้าล้านตู้ต่อปีนะฮะ
อืม
นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องของกายภาพ ขณะที่ในทางปฏิบัติเนี่ยปรากฏว่าท่าเรือของ สิงคโปร์เนี่ยเป็นท่าเทียบเรืออัตโนมัติ
ครับ
มีการนำเทคโนโลยีแบบดิจิทัลมาประยุกต์ใช้
อืม
ลดเวลาการดำเนินการนะฮะ
ครับ
มีความรวดเร็วแม่นยำมีระบบ ที่เอื้อเอื้ออำนวยเช่นการยื่นเอกสารเพียงแค่จุดเดียวจบเลย
อืม
ระบบคัดกรองสินค้าเคลื่อนที่ใช้ เอ ไอ
ครับ
ใช้เครนสนามไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ
อืม
กำหนดระยะเวลาได้เลยครับว่าตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
กำหนดได้หมดเลย
ครับ
นี่คือข้อมูลจากในส่วนของท่าเรือจากสิงคโปร์ซึ่งไม่เราพูดถึงกันน้อยมาก
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมไปดูในการโพสต์ข้อความของอาจารย์หริรักษ์สุตบุตรนะฮะ
ครับ
อดีตรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อืม
อาจารย์โพสต์ข้อความตั้งเป็นข้อสังเกตบอกว่าทำไมรัฐบาล จะเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการนี้ทั้งทั้งที่ไม่ได้มีการนำผลศึกษาข้อดีข้อเสียของทั้งสองชุด
อืม
ก็คือชุดของสนขกับชุดของจุฬาเนี่ยมาเปรียบเทียบกันให้ชัดเจนก่อน
อืม
แล้วค่อยไปโรดโชว์
ครับ
เอานายกรัฐมนตรีเป็นคนที่เป็นพรีเซนเตอร์เป็นคนไปช่วยขายสินค้าตรงนี้
ครับ
อาจารย์บอกว่ามันต้องนำมาเปรียบเทียบของสองชุดนี้นะฮะไม่ใช่เฉพาะตัวเลขการลงทุนอย่างเดียว
อืม
แต่ต้องมาเปรียบเทียบตัวเลขประมาณการรายได้ด้วยนะครับ
ครับ
ว่ามันจะมีเท่าไหร่มาจากไหนบ้างจะทำอย่างไรนะฮะอาจารย์พูดไว้ชัดเจนน่าสนใจนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้อง
อืม
พิจารณาเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับก็คือเรื่องระยะเวลา
ครับ
ในการขนถ่ายสินค้านะครับรวมไปจนกระทั่งถึง
อืม
เรื่องของต้นทุนต้นทุนที่ใช้จ่ายจริงๆเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ของสิงคโปร์เขาใช้ระบบ เอ ไอ ใช้ระบบอัตโนมัตินะฮะคือสามารถกำหนด
อา
ระยะเวลาได้ชัดเจนแต่ของเราเนี่ยอาจารย์หริรักษ์บอกว่ามันต้องไปดูว่า
อืม
ตั้งแต่การขนถ่ายสินค้าจากเรือสินค้าลงมาที่รถไฟ
อืม
และรถไฟต้องแล่นตาม เส้นทางเนี่ยมาที่ท่าเรืออีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ต้องเอาสินค้าขึ้นจากรถไฟขึ้นไปที่ท่าเรือ
อา
ระยะเวลาที่จะใช้รวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันอัตโนมัติมากน้อยแค่ไหน
อืม
ถ้ามัน control ตรงนี้ไม่ได้อาจารย์บอกว่าแทนที่จะล่นจากเก้าวันเหลือสี่วัน หรือห้าวันมันอาจจะเพิ่มจากเก้าวันเป็นสิบวันหรือสิบเอ็ดวันหรือสิบสองวันก็ได้
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก
แต่เหนืออื่นใดคุณประจักษ์คุณประจักษ์ลงพื้นที่มาแล้วเนี่ยก็คงเห็นบรรยากาศของประชาชนคนที่อยู่ที่ชุมพรระนอง
อืม
พื้นที่ตลอดเส้นทางแลนด์บริดจ์เนี่ยนะครับหลายคนก็สะท้อนเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมอ่ะนายกไปโรดโชว์ขายให้ต่างประเทศแล้ว
ครับ
เพิ่งจะมาถามชาวบ้าน
นั่นก็เป็นประเด็นการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชนในพื้นที่ซึ่งต้องยอมรับคุณเจษฎาว่าไม่เท่ากัน
ครับ
คือถ้าเป็นประชาชนที่อยู่ในตัวจังหวัดอย่างเช่นระนองที่เราไป
อืม
ร่วมถ่ายทอดสดนะครับช่วงของการจัดครม.สัญจรที่ระนองเนี่ยไปสอบถามความเห็นของคนในเขตอำเภอเมืองทุกคนเห็นด้วยหมด
อืม
เพราะข้อมูลที่ได้มาก็คือว่าโครงการนี้มันจะช่วยเติมศักยภาพระบบเศรษฐกิจของจังหวัดจะช่วยให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจะส่งเสริมให้สภาพโดยทั่วไปเนี่ยมันเกิดขึ้นในเชิงบวก
ครับ อืม
อันนี้คือข้อมูลที่ชาวบ้านได้รับมาโดยตลอด
ครับ
แต่ว่าในรายละเอียดอย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ได้รับรู้
ครับ
ขณะเดียวกันพอไปถามประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่จะเป็นจุดผ่านหรือเป็นจุดเริ่มต้นเลย
อืม
นะฮะอย่างเช่นที่บริเวณอ่าวอ่าง
ครับ
นะแหลมอ่าวอ่างซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดสำหรับการสร้างท่าเรือน้ำลึกเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าประชาชนในพื้นที่ไม่มีใครเห็นด้วยเลย
ครับ
สิ่งที่เขาสะท้อนขึ้นมาก็คือว่าการไปสำรวจไปสอบถามความเห็นของภาครัฐที่อ้างว่ามีการเปิดเวทีรับฟังความเห็นของประชาชนนั้นชาวบ้านไม่เคยรับรู้มาก่อน
อืม
และก็พูดตรงกันบอกว่าเอาละอาจจะมีเวทีการรับฟังแต่ก็จะเป็นระดับของผู้บริหารท้องถิ่น
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของบ้านเมืองและเครือข่ายคนในครอบครัวไปร่วมเวทีกัน แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนในพื้นที่ที่จะมาร่วมแสดงความคิดเห็น
อา
พอคนในพื้นที่จะแสดงความคิดเห็นตั้งข้อสงสัยในสิ่งที่เขากังวลปรากฏว่าก็จะถูกเบรกบอกว่าเอาฝ่ายที่เห็นด้วยก่อนแล้วจบก่อนเดี๋ยวจะถึงคิวของฝ่ายไม่เห็นด้วย
อืม ครับ อืม อา
พอฝ่ายที่เห็นด้วยพูดจบปั๊บก็ปิดปิดเวทีเพราะฉะนั้นข้อมูลสรุปที่ส่งขึ้นมาหน่วยเหนือเนี่ยที่บอกว่าประชาชนในพื้นที่เห็นด้วยหมดเนี่ยมันไม่ผิดหรอกเพราะว่าไม่ได้เปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่เห็นด้วย
อา อา ครับ ครับ นี่อยากจะเป็นเสียงหนึ่งนะฮะที่ฝากเป็นโจทย์ให้รัฐบาลด้วย
ครับ
ขอบคุณคุณประจักษ์ครับ
ครับยินดีครับ